อ๋อ เราต้องหาของพวกเนี้ย เนี่ย พวกเนี้ยใส่ให้คุณครูรับประทานนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณครูจะใส่ชุดนี้ ชุดเดิมนะนะ ตอนนี้ไม่มีกุญแจแล้ว เอ๊ะ เราต้องไป โอ้โห คุณครูไปทางนู้นแล้วเนี่ย ไปทางนู้นแล้วค่ะ เราต้องหา คุณครูเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ชึบ เอาแกล้งปะ เอา โอ้โห คุณครูนั่งหน้าเครียดตึงมากเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้ my god บ้านคุณครูรวย อันนี้คืออะไรอะ เอาไว้ใส่อะไรเหรอ ใส่แก้วน้ำครูใช่ไหม อันนี้อะไรอะ โอ้ my god รีบเอาของนี้ใส่ให้คุณครูก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะจับเจอ จับเราได้ โอ้โห คุณครูก็เห็นแล้วนะสิ ใส่เยอะขนาดนั้นนะ คุณครูก็เห็นแล้วแหละมั้ง ต้องดูนะคะ เฮ้ย คุณครูเห็นด้วย เอ๊ะ อะไรน่ะ ครูไม่กิน ฮ่า ทุกคน ทำไมคุณครูไม่กินน่ะ คุณครูน่าจะยังไม่หิว ไป เอาใหม่ค่ะ ตอนนี้อ่ะ เขาจะเอาให้ได้เลย คอยดูเถอะ ไปเถอะ เฮ้ย วันนี้กินอันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย ตอนแรกก็ต้องไปดูทีวีแล้วก็ไปอ่านหนังสือก่อน จะได้สอนนักเรียนได้อย่างเข้า จะให้นักเรียนเข้าใจไงล่ะ เดี๋ยว ทำไมกุญแจล็อกล่ะ ต้องซื้อนี้ใช่ไหม อันไหนเนี่ย อันนี้ ตอนนี้เงินไม่มี โห หรือว่าคุณครูจะมาทางนี้อ่ะ ทางนู้นดีกว่า ต้องเอาของใส่แบบ ใส่ให้คุณครูกิน บ้านคุณครูก็ดูรวยนะ รวยมากเลยค่ะ รวยรวยรวย ฮึบ แต่ว่าเราจะไม่เอาอันเดิมนะคะ เราจะเอาอันนี้ ใส่ให้ครูกิน คุณครูน่าจะอร่อยนะคะเนี่ยครูอร่อยแน่นอนค่ะ แอบเปิดเตาแก๊ส ชดึบ เฮ้เฮ้เฮ้ มันเป็นระเบิดใช่ไหม เอาไว้ทำไมอะ ครูมาแล้วดูคุณครู ดูครูคุณครูมาแล้วค่ะคุณครูมาแล้ว ครูนั่งกินแล้วโอ้ my god คุณครูนั่งกินแล้วค่ะ แอม กินเลยดีกว่างั้น โอ้ยคุณครูอ้วกแตกทำไม รสชาติมันแปลกๆเนี่ย ดูเราเต้นดิ เสร็จแล้ว เอาทำให้ทีวีพังเหรอเนี่ยอ่ะก็ได้ค่ะ ทำให้ทีวีพังใช่เปล่า รอดูค่ะรอดู ชึบ คุณครูนั่งดูทีวีตรงนี้อ่ะสอนเด็กนักเรียนอ่ะ เอาให้กดอะไรอีกเนี่ย โอ้ย คุณครูเต้นอยู่ <laughs> ดูถ้าคุณครูเต้น ไม่นะ เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ตัวช่วยใช่ไหมอ่ะ ทุกคน กระป๋อง น้ำ เพิ่มพลังใช่ไหมอ้าว คุณครูออกไปแล้วเหรอ เราต้องซื้ออะไรไหมคะ ตังค์ไม่พอใช้ค่ะอ่ะอันนี้ก็ได้ เขาให้มาฟรีเนาะ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้เห็นคุณครูอยู่เลยอะ ทีวีนี้หรือเปล่านะที่คุณครูดู ใช่ไหมน่ะ อ๋อมันมีตัวสีแดงให้กดอ้าวทำไม มันเป็นไฟฟ้าอย่างนั้นนะ อ๋อมันพังอะ รอกว่าคุณครูจะมานะคะทุกคน อ้าว ชึบ เข้ามาในห้องนะคะเอากระป๋องน้ำมันลมนะคะ อย่า กันไกรค่ะ เลื่อยอ้ายเจอคุณครู แกมาห้องนี้ได้ยังไง <laughs> น่าจะสำเร็จไม่เอาไหม เมื่อกี้นี้ไม่สำเร็จ ไม่ผ่าน ใช่แล้วแหละห้องนี้นี่แหละที่คุณครูดู แต่คุณครูรู้ไงว่า เราอยู่ที่นี่ใช่ไหม คุณครูก็น่าจะรู้อยู่แหละ ชึบ ห้องนี้เอ้า My God ครูมาแล้วครูมาแล้ว โอ้ my god อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ ครูไม่เห็นหรอกมั้ง แล้วครูไปตรงไหนล่ะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีใครเลยอะ โอ้โห คุณครูยืนบิดขี้เกียจ ครูยืนบิดขี้เกียจอยู่ตรงนี้ แล้วครูก็กลับไปห้องตัวเองใช่ไหม หรือว่าครูจะขึ้นไปชั้นสองอะ อยากรู้จริงๆเลยว่าครูจะขึ้นไปชั้นสองอะเดี๋ยว โอ้โห เราต้องไปเอาอาวุธในห้องนี้ ห้องนี้ค่ะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่ไหน เอ๊ะ ตอนนี้คุณครูอยู่ที่ไหนอะ กลับมาห้องเดิม เข้ามาห้องนี้แน่นอน ขึ้นไปชั้นสองแล้ว ว้าว เปิดประตูค่ะ เอาของกรรไกรก็ได้ กรรไกร ชิดึบ โอเค รู้ทางแล้วค่ะ รู้ทางแล้ว ไปห้องนี้เลย อือหือ ทำไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย ทำยังไงล่ะ เลื่อยใช่ไหม ต้องเอาเลื่อยใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ครูจะทำอะไรน่ะ มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย ถ้าไม่มี จ้า ไม่ต้องสงสัยหรอ เราสามารถเปิดทีวีได้ด้วย แต่ว่ามันไม่ได้อะมันต้องซื้อคอนปะ 75 บาท แต่เรามีแค่ 50 บาท เราต้องขึ้นไปเอาของบนห้องคุณครูนะคะ ไปบนห้องชั้นบนเลยค่ะ ชดึบขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โห คุณครูน่าจะอยู่ห้องนี้ได้มั้งเอ๊ะเจออีกแล้วค่ะ อือหือ ตอนนี้คุณครูอยู่ห้องไหนนะ อ๋อชั้นบนแล้วคุณครูก็ลงไป อันนี้น่าจะเป็นทางลับ ทางลับ แล้วคุณครูจะไปตรงไหนต่อล่ะ เราต้องไปหาค้อนนะคะ เอ๊ะนี่ห้องคุณครูมีกับดักด้วย เจอนี่อีกแล้วค่ะ เก็บมาค่ะ ห้องคุณครูก็ไม่น่าจะมีค้อนหรอกมั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือห้องที่คุณครูมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ห้องนี้คุณครูน่าจะไม่มีอาวุธนะ ครูจะขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาก็ต้องแอบ เฮ้บ ขึ้นมาจริงๆด้วยเอ๊ะตรงนั้น <gasps> มีของ ครูน่าจะไม่เห็นหรอกมั้งนะ ประมาณตรงนี้แหละค่ะ คุณครูก็คง ไม่เห็นแน่ <laughs> กุญแจเราเจาะประตูไม่ได้อะ คุณครูจะขึ้นมาทางไหนหรอ อ่ะเราลงไปดีกว่า คุณครูจะมาที่นี่ไหมล่ะเนี่ยฮะ เอาอะไรดีล่ะ อันนี้ได้ไหม นี่ไม่ได้ คุณครูไม่รู้แล้วว่าฉันอยู่ตรงไหน <laughs> เฮ้ยคุยถังขยะได้ไหม ถังขยะมีอะไรกินมั่ง <laughs> เอ๊ะ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องใต้ดิน นี่ไงทุกคน อันนี้แหละค่ะ ไปได้มาแล้ว ก็ต้องรีบออกจากทางนี้ไปห้อง เดี๋ยวนะ ต้องใช้ซะแล้วเพราะว่า แรงงานเราจะหมดแล้วไง พลังเราจะหมดแล้วคุณครูก็กลับมาดูทีวีต่อใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าเราต้องซ่อนอีกเนี่ย ซ่อน อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ก็ไม่มีนี่นา เอ๊ะ มันไปไหนแล้ววะ อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกน่ะ จะมาขโมยของฉัน โอ้ พังแล้วค่ะ พังแล้ว พังแล้ว โอ้โห my god พังแล้ว ว้าว คือแบบบ้านของคุณครูนะคะ คือแบบรวยเวอร์มากเลยอะ รวยมากๆเลยค่ะ ชึบไปดูคุณครูดีกว่าค่ะ ว่าคุณครูจะกลับมาที่ห้องแล้วคุณครูจะรู้สึกยังไงนะคะ ว่าทีวีของตัวเองพังพังพัง เฮ้ <laughs> เอ๊ะ กลับไปดูทีวีดีกว่า สงสัยหนังใหม่ก็จะฉายแล้วสินะ นี่ หนังกำลังจะสนุกสนุกเลยค่ะ ฮะ ไม่นะ ใครทำทีวีฉันพัง <laughs> ฉันจะจัดการมัน <laughs> เย้ ดูท่าเต้นของเราสิคะ รอคุณครู <laughs> ดูสิ คุณครูโมโหเลยนะคะ ดูสิ ท่าเต้นเรา